มาค่ะ วันนี้มาทำอ่าขนมไข่นกกระทานะคะ สูตรนี้แบบว่าไม่ต้องปั้นเยอะแยะนะคะ คลึงคลึงคลึงแป๊บเดียวเสร็จนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ฟูกรอบโดยไม่ต้องใช้ผงฟูนะคะทำง่ายขั้นตอนไม่เยอะเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยนะอ่ะส่วนผสมแรกอันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นมันเทศนะ ในคลิปแม่โอ๋ใช้เป็นมันแครอทใครจะใช้เป็นอืมอะไรนะ แบบว่ามันม่วงมันธรรมดาก็ได้มันญี่ปุ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนึ่งให้สุกนะคะ นึ่งให้เรียบร้อยนะอ่าน้ำหนักนึ่งเสร็จประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ เสร็จตามด้วยน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมชอบหวานเพิ่มได้นะ อันนี้แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปให้เรียบร้อยเสร็จก็ใช้ส้อมค่ะ ใช้ส้อมบีบีบดๆไปอย่างนี้เลยนะคะ จนมันเทศละเอียดเสร็จตามด้วยแป้งมันสำปะหลังสองร้อยกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์เจ็ดสิบกรัมตราว่าวนะ แป้งสาลีอ่ะโอเค และทีนี้นวดเลยค่ะ นวดส่วนผสมนะ นวดนวดไปแบบนี้แหละจนได้เข้ากันแบบนี้แหละ ใส่กะทิค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ทยอยใส่ทยอยนวดนะ ทยอยใส่ทยอยนวดไปแบบนี้แหละนะคะ อ่า อย่าใส่พรวดทีเดียวนะ เพราะว่าบางทีมันม่วง เออ ไม่ใช่มันม่วงเดี๋ยวมันเทศ โทษที มันอาจจะมีความแฉะต่างกัน เนื้อมันแต่ละประเภทมันจะอมน้ำต่างกันนะ อ่ะ โอเค เราก็นวดให้มันเหมือนดินน้ำมันแบบนิ่มๆเลยนะ แบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครทำแป้งเยอะ สามารถเก็บได้นะ เก็บใส่ทัปเปอร์แวร์แบบนี้ ปิดฝาให้สนิท ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ แช่ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดจะทอดก็มาคลายเย็นแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะ ตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางๆ รอจนกว่าน้ำมันร้อนแล้วเรามา อ่ะ ปั้นไข่นกของเราใส่ลงไปเลยนะ ปั้นปั้นแบบแบบนี้ก็พอ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ ทำกินเองนะคะ ถ้าเกิดคนไหนทำขายนะคะ ก็ต้องปั้นให้มันสวยๆเนาะ เพื่อความน่ากินนะคะ อ่ะ พอเราทอดไปนะ เห็นไหม พอเราเอาลงไปเสร็จก็คลึงคลึงคลึงใช้กระชอนนะคะ คลึงเป็นวงกลมแบบนี้แหละ ผิวเขาจะเนียนของเขาเองนะคะ อ่ะ พอเราคลึงไปได้สักพักหนึ่งนะ มันรู้สึกว่าขนมของเราเริ่มลอยขึ้นละ แล้วเราก็กดค่ะ กดนะ กดลงไปมันจะเกิดการพองในขนมนะคะ กดให้ถึงก้นกระทะเลย กดเหมือนบี้บี้มันนะนะ และทีนี้ขนมของเราข้างในมันจะกลวงพอง เนื้อก็จะเหนียวหนึบอร่อยนะคะ อ่ะ โอเค พอเราทอดจนฟองอากาศหายดีละนะคะ ก็ตักขึ้นเลยนะคะ พัก แหม แบบนี้เลยนะคะ ทานตอนร้อนๆ อุ่นๆ อร่อยนะคะ แป้งข้างนอกจะกรอบ ข้างในจะแบบว่ากรวง กรวงด้วย แล้วก็มีเนื้อขนมแบบหนึบเหนียวแบบนี้นะ เห็นไหม แบบนี้เลยนะ อ่ะ โอเค ใครชอบไปทำแล้วกันนะ มาค่ะ วันนี้แม่โอจะทำขนมไว้ทานเล่นกันนะคะทำง่ายสูตรนี้นะ ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็ไม่เยอะสามารถดูคลิปจบแล้วทำตามกันได้เลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นน้ำตาลนะสามสิบห้ากรัมใส่ลงไปน้ำเปล่าค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วทีนี้เนยเค็มหกสิบกรัม ใครไม่มีเนยเค็มใช้เนยจืดเพิ่มเกลือลงไปนะสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วทีนี้นำมาตั้งไฟตั้งให้เนยละลายจนน้ำเดือดเลยนะ เดือดแบบนี้เลยนะ พอเดือดเสร็จเรียบร้อยเราจะ ปิดเตาก่อน พอปิดเตาเสร็จเรียบร้อยใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งตราว่าวนะคะสองร้อยกรัม คนไวๆให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีนะ คนไปแบบนี้แหละ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ อ่าแป้งเราต้องบี้แบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่มีเม็ดขาวๆเห็นไหมตอนนี้ยังไม่เข้ากันดี พอเข้ากันดีแบบนี้เห็นไหมจะไม่มีเม็ดขาวๆแล้วนะ แป้งก็จะเย็นตัวลงแล้วนะ แล้วทีนี้ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง แล้วตามด้วยกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาคนค่ะทีนี้คนให้ไข่กับแป้งเข้ากันก่อน จะคนยากนิดนึงนะ เพราะว่าแป้งมันเริ่มแข็งตัวนะคะ คนไปเลย คนไปเรื่อยๆ อ่ะพอคนเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยใส่ไข่แดงค่ะ อันนี้ไข่แดงนะ โอเค แล้วทีนี้ก็คนเหมือนเดิมนะ คนไปเรื่อยๆแหละ คนไปบี้บี้ไป ให้ไข่แดงกับแป้งเข้ากันแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟ ตั้งไฟไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟกลางๆ คนตลอด คนไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งของเราจะไม่ติดกระทะนะคะนี่แหละ คนไปแบบนี้แหละ ค่อยคน ค่อยผัดไป พอไม่ติดกระทะแบบนี้เห็นไหม มันจะไม่ติดกระทะ แล้วทีนี้เราก็เนี่ย มันจะหมุนได้แบบนี้เลย เราก็นำมาใส่ถุงบีบ ใช้หัวบีบนะคะ อันนี้ใช้หัวบีบห้าแฉก ใครจะใช้หัวบีบแบบไหนก็ได้นะ แบ่งใส่ถุงบีบ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ทีละน้อยนะคะ ตัดปลายให้เรียบร้อย แล้วทีนี้ เราจะซ้อนถุงแบบนี้นะคะ ใครอยากได้หัวบีบ อยากได้ถุงบีบมีขายที่แม่โอนะ ชุดหนึ่งเซตหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้ ถุงบีบตั้ง สามร้อยใบ แล้วก็หัวบีบอีก ยี่สิบสาม หัวนะ สองร้อย กว่าๆค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะ ใต้เมนต์ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็บีบนะ บีบ บีบไปตรงๆแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะบิดนะ บิดหัวท้ายมาชนกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ อ่า ขนมของเราเป็นวงกลมแบบนั้นเห็นไหมบีบก็บีบออกมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะวงเล็กวงใหญ่ตามชอบเลยนะอ่ะบีบเสร็จตรงปลายก็กดลงไปแบบนี้มันก็จะขาดเองนะคะอ่ะและทีนี้ก็ขวาบิดออกซ้ายบิดเข้า และทีนี้นำปลายมาประกบกันแบบนี้บีบบีบให้ติดกัน ให้ติดกันให้แน่นนิดนึงเวลาเรานำไปทอดทีหลังเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดออกจากกันเนาะอ่ะโอเคต่อมาตั้งไฟกลางๆไม่ต้องไฟแรงแล้วเราจะ ในคลิปแม่โอใช้เป็น เนยสำหรับทอดโดนัทนะมันมีกลิ่นหอมดีเนาะก็ใส่ลงไปนะคะนี่มันจะเป็นสีขาวแล้วก็หอมมากนะคะเนยยี่ห้อนี้เนาะอ่ะใครทำโดนัทขายก็ใช้เนยยี่ห้อนี้นะโอเคเราจะรอให้เนยละลายก่อนนะคะเนยละลายแล้วก็เนยของเราเริ่มร้อนละเราก็ใส่ขนมของเราลงไปเลยฮะใส่ลงไปแบบนี้ หยอดลงไปอย่าพยายามอย่าให้มันทับกันถ้าเกิดมันทับกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกันมันจะหลุดแตกนะโอเคพอเสร็จเรียบร้อยก็เกลี่ยนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะอ่าก็เกลี่ยพอให้หลุดออกจากก้นหม้อแค่นั้นแหละและที่เหลือก็ปล่อยทอดยาวไปเลยยาวไปจนกว่าเขาลอยตัวขึ้นมาพอเขาลอยตัวขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมอ่ะก็เราก็พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านแบบนี้เอาด้านที่อยู่ข้างล่างลงไปนะคะ และทีนี้ก็พอได้ที่ละสุกละเหลืองตามที่เราต้องการตักขึ้นเลยค่ะอ่าตักขึ้นก็ช้อนขึ้นแบบนี้ โอเคพอตักขึ้นเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปพักบนตะแกรงนะตะแกรงก็ใช้ตะแกรงตะห่างแบบนี้นะคะพักไว้ให้เย็นและทีนี้เรามาทำน้ำตาลเคลือบน้ำตาลเคลือบง่ายมากน้ำตาลไอซิ่งเจ็ดสิบกรัมนมจืด สามสิบกรัมใครอยากให้มันเค็มนิดนึงก็ใส่เกลือลงไปได้เนาะในคลิปแม่โอไม่ได้ใส่นะก็คนไปจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะ อ่ะคนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ค่อยๆคนเดี๋ยวเขาจะละลายเป็นเนื้อแบบละเอียดเนียนของเขาเองนะอ่ะพอได้เนื้อแบบนี้ก็โอเคละเราชุบได้ละนะคะอ่าแล้วทีนี้นำมาชุบได้เลยนะขนมเย็นแล้วอ่ะก็หย่อนลงไปเลยนะหย่อนลงไปแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ใช้ส้อมหรือใครจะใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาก็ได้นะคะ อ่าก็ตักขึ้นมา รอให้เขาหยดให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวน้ำตาลไอซิ่งมันจะไปเลอะเปื้อนที่อื่นก็ให้น้ำตาลไอซิ่งหยดลงออกให้หมดก่อนนะก็ทำไปเรื่อยๆทำไปจนหมดนะคะอ่ะ แบบนี้เนาะ ก็ พอทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ขนมแบบนี้พอมันเซ็ตตัวแล้วเห็นไหมหน้าไอซิ่งของเราก็จะแข็งกรอบแบบนี้นะคะโอเคงั้นแม่โอจบคลิปเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูง่ายๆนะ ไว้ให้เด็กๆไว้ทานกันหรือทำกับเด็กๆก็ได้นะ หรือใครจะเอาไปต่อยอดทำขายก็ได้นะ สูตรนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มและดูวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งร้อยกรัม น้ำตาล ห้าสิบกรัมนะคะ แป้งข้าวโพด สามสิบกรัม แป้งข้าวเจ้า สิบกรัมนะ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ ผงฟูครึ่งช้อนชา และทีนี้ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง ในคลิปใช้เบอร์หนึ่ง แล้วก็น้ำมันพืช ห้าสิบกรัม ตามด้วยนมจืด หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา และทีนี้พอใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย เราจะใช้ตะกร้อมือคนไปค่ะ คนไปจนกว่าส่วนผสมได้แบบนี้เนาะ อ่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะกรอง กรองสักหนึ่งรอบก็พอนะคะ ใช้กระชอนตาถี่นิดนึง เทส่วนผสมลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราจะพักไว้ สามสิบ นาที พอครบ สามสิบ นาทีเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นไข่นกกระทา แล้วก็แป้งเราก็ใส่ขวดแบบนี้นะคะ มีขายตามร้านอุปกรณ์เครื่องครัวทั่วไปเลยเนาะ อ่า ได้ที่เสร็จเรียบร้อย ตั้งเตาค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ ใช้กระทะเทฟลอน กระทะตัวนี้แม่โอได้มาจาก ดี ไอ วาย นะ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ห้าร้อย กว่าบาทเนาะ ทาเนยหรือน้ำมันก็ได้นะคะ ให้ไม่ต้องหนามากบางๆ และทีนี้ก็นำแป้งของเรามาทำเป็นวงแบบนี้ แล้วก็ใส่ไข่นกกระทาลงไปตรงกลาง อ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ทั่วเราก็สามารถเกลี่ยได้นะ ไม่ซีเรียสนะคะ ไข่นกกระทาใครไม่ถนัด อ่า ตอกทีละใบก็ตอกใส่ถ้วยไว้ แล้วก็เอามาเทใส่แบบนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะรอให้เขาเริ่มสุกเริ่มเซตตัว เราก็ทำวงต่อไปนะ ทำไปเรื่อยๆนะ แล้วทีนี้ก็เอาไข่ใส่ทำวงเอาไข่ใส่แบบนี้แหละนะ เมนูหลอกเด็กง่ายๆเลยนะคะ จะทำขายหน้าโรงเรียนก็ได้นะ ใช้ถ้าเกิดคนไหนที่จะทำขายนะคะ แม่โอแนะนำให้ใช้เป็นเตา อ่า เขาเรียกว่าเตาอะไรอะ เตาบ้าบิ่นหรือเตาขนมเบื้องก็ได้นะคะ อ่ะ ก็พอเขาเริ่มเซตตัวเห็นไหม เราก็จะสามารถแซะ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 หมุนนะ หมุนด้านที่เขายังไม่สุกดีเนาะ เข้าไปในเตาด้านในนะ เพราะว่าด้านในมันจะร้อนกว่าวงด้านนอกนะคะ อ่ะ พอเราจัดเซตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาสุกได้ที่นะคะ พอเขาสุกได้ที่นะอ่ะอันนี้จะตอกไข่ให้ดูอีกสักฟองนะก็ใช้มีด เคาะนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้มีดจิ้มเข้าไปไข่นกกระทามันจะเหนียวนะคะมันไม่เหมือนไข่ไก่เนาะเราก็ต้องใช้มีดจิ้มแล้วก็แซะออกมาอย่างนี้เนาะอ่ะอ่าแล้วทีนี้เราก็จะรอให้เขาสุกไข่นกกระทานะคะเห็นไหมมันก็จะหมุนหมุนได้แบบนี้นะพอเขาเริ่มเซตตัวแล้วรอให้ไข่สุกเราก็ตักขึ้นตักขึ้นพักได้เลยนะคะอ่าข้างนอก ข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบนะไอ้ตรงแป้งอะ่ะแล้วก็ไข่นกกระทาคนไหนใส่ไข่นกกระทานี่ห้ามพลาดนะสูตรนี้นะคะใส่ผักลงไปค่ะอันนี้สำหรับจัดเสิร์ฟแล้วเนาะใส่ผักแล้วก็นำไข่ของเรามาวาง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 แบบนี้นะคะวางให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยก็ เหยาะแม็กกี้ค่ะเหยาะหรือใครมีที่พ่นก็ใส่ที่พ่นก็ได้นะคะใส่พริกไทยลงไปแค่นี้ก็ได้เมนูง่ายๆไว้ทานกันแล้วค่ะ